ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ MG ดิฉัน ติตี เอ็ม จี เอ ไอ Ambassador ค่ะ
M G will remain committed to staying ahead of the curve and providing vehicles that perfect fit Thai customer lifestyle. Ladies and gentlemen, let's celebrate our hundred years of legend and witness all new products.
วันนี้ผมตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้แนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ของเราทั้ง สี่ รุ่นกับ เอ็ม จี Cyberster A Legend Reborn สถาปัตยกรรมยานยนต์ที่เราภูมิใจ New เอ็ม จี สี่ ครบทุกรุ่นย่อย New เอ็ม จี Maxus เซเว่น นะครับ เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่นะครับ เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ Gen Y อย่างชัดเจน
เราพร้อมแล้ว ที่จะนำเสนอทางเลือกที่มีความโดดเด่น ทั้งในเรื่องของดีไซน์ นวัตกรรม และราคาที่คุ้มค่า ภายใต้แกนหลักเทคโนโลยี แฟชั่น และ Value นอกจากนี้นะครับ เราได้นำ เอ ไอ มาใช้ในการทำงาน เพื่อยกระดับแบรนด์ให้มีความล้ำสมัย และเข้าถึงคนยุคใหม่ ได้มากยิ่งขึ้น